สาธิตการใช้งานเครื่องปั่นไฟ
DGW 220 AE
เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและสามารถเชื่อมในตัวได้ อย่างแรกเราจะทำการติดตั้งสายเชื่อมก่อน โดยสายเชื่อมนั้นเราจะต่อเข้ากับขั้วบวก และสายกาวหรือสายดินเราจะติดตั้งในขั้วลบ ถัดมาเป็นการสตาร์ทเครื่อง ให้เราสังเกตให้ดีว่าตรงแผงควบคุมจะมีโหมด 2 โหมดให้เลือก หากเราใช้โหมด gen ก็ให้ปัดไปทางฝั่งซ้าย หากเราจะใช้โหมดเชื่อมก็ให้ปัดไปทางฝั่งขวา โดยวิธีการสตาร์ทเครื่องนั้น ให้สับสวิตช์ไปที่ run จากนั้นให้ใช้มือข้างหนึ่งกดสวิตช์ไล่น้ำมัน และบิดกุญแจพร้อมกันค้างไว้ประมาณ 3 วิแล้วปล่อย จากนั้นให้สตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้ให้ปล่อยมือสวิตช์ไล่น้ำมันออก เมื่อเครื่องปั่นไฟสตาร์ทติดแล้ว เราก็สามารถใช้โหมดเชื่อมได้เลย โดยการทำงานของโหมดเชื่อมนี้ก็เหมือนการทำงานของเครื่องเชื่อมทั่วไป เมื่อใช้งานเสร็จสิ้นจากนั้นก็ทำการดับเครื่องโดยการสับสวิตช์ลงก่อน จากนั้นค่อยบิดกุญแจกลับ เท่านี้การดับเครื่องก็เสร็จสมบูรณ์ และเมื่อใช้ไปนานๆ ก็ควรมีการบำรุงรักษา การบำรุงรักษาก็สามารถทำได้โดยง่าย ใน 3 ครั้งแรกนั้นควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 20 ชั่วโมง เมื่อครบ 3 ครั้งหลังจากนั้นให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 50 ชั่วโมง และนี่ก็คือการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
DGW 220 AE
ที่สามารถทั้งปั่นไฟและเชื่อมได้ในตัว